การบูชาพระพุทธเจ้าหรือที่เราเรียกกันว่าเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน มีความดีเป็นกรณีพิเศษ ฉะนั้นถ้าหากว่าใครเขาบอกว่าการบูชาองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ที่ท่านให้ภาวนาว่าพุทโธบ้างสัมมาอรหังบ้างอรหังบ้าง โลกวิทูบ้างอะไรก็ตามหรือพระกวาก็ดี ที่ท่านบอกว่าการภาวนาอย่างนี้ไม่ดีถ้าหากว่าท่านเป็นพุทธบริษัท คำว่าเป็นพุทธบริษัทก็หมายความว่าเป็นพวกของพระพุทธเจ้าก็จงอย่าเชื่อเขา เพราะถ้อยคำประเภทนั้นเป็นถ้อยคำของชาวเดรัจฉี คำว่าเดรัจฉีนี่ความจริงไม่ใช่คำหยาบ คำว่าเดรัจฉีหรือติทิยะภาษาบาลีเรียกว่าติทิยะ มาเป็นภาษาไทยเราเรียกว่าเดรัจฉีแปลว่าภายนอก ก็หมายความว่าท่านผู้นั้นไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงไม่ยอมให้พวกเราใช้คำภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆหรืออะไรก็ตามที่เนื่องโดยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าบอกว่าถ้าภาวนาแบบนั้นแล้วก็มันเป็นของไม่ดี มีบางรายก็บอกว่าถ้าใครภาวนาว่าพุทโธก็ชิบหาย อาตมาก็ขอรับรอง ถ้าขืนภาวนาว่าพุทโธพุทโธร่ำไป จนกระทั่งมีอารมณ์ใจเป็นเอคตารมณ์พวกนี้ชิบหายแน่ ชิบหายจากอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัท อันดับแรกก็ชิบหายจากอบายภูมิ คือไม่มีมีโอกาสตกนรกไม่มีโอกาสเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีโอกาสจะได้เป็นคนจนยากจนเข็ญใจ นี่ชิบหายเสียแล้วจากความทุกข์ ท่านชอบไหม หรือว่าความทุกข์มันชิบหายไปจากกายของท่านใจของท่าน อาตมาที่บอกว่าคิดว่าเขาว่าอย่างนี้มันก็เป็นความดีเหมือนกัน ถ้าหากว่าทรงภาวนาไว้เอาจิตใจเคารพในองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่สุด ท่านที่ภาวนาแบบนี้ก็ชิบหายไปจากวัฏฏะ คือไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในสงสารเราไปพระนิพพานกัน แต่ว่าคนที่เขาพูดอย่างนั้นเขาไม่หมายความว่าอย่างนี้เขาแปลว่าชิบหายจากความดีก็แปลกใจเหมือนกัน บางทีท่านผู้พูดก็ห่มผ้ากาสาวพัส และกลับมาแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่เคารพในพระพุทธเจ้านี่แปลก เป็นเรื่องแปลกมากและก็เป็นของจริงเสียด้วย ถ้าเรื่องนี้ขอยกยอดไป บรรดาท่านพุทธบริษัทจำได้ไหมว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ดีพระอรหันต์ก็ดีก็ยังถูกนินทาว่าร้าย ถูกกลั่นแกล้งโดยคนที่ประกอบไปด้วยความชั่วมีจิตชั่วมีความเศร้าหมองในจิต ที่บรรดาท่านพุทธศาสพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ถ้าเราถูกแบบนั้นเข้าจงคิดถึงพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน พระองค์สมเด็จพระทรงทันเป็นผู้บริสุทธิ์สุดยังโดนเข้าแบบนั้นก็เราเราพุทธบริษัท จะไม่โดนได้ยังไง และองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่ามันเป็นธรรมดาของชาวโลก ถ้าเราเกิดมาในโลกเราก็ต้องพบกับคำนินทาและสรรเสริญเป็นปกติ แล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงอย่ายึดถือเอาเป็นอารมณ์ ตอนนี้ก็จำไว้ด้วย ว่าใครเขาจะว่าใครเขาจะด่าใครจะนินทาก็ช่างเขา เฉยๆไว้พวกนี้มันบรรลัยไปเอง บรรลัยตรงไหนและบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรลัยที่มันเหนื่อย ด่าไปว่าไปนินทาไปเหนื่อยผลที่สุดหมดฤทธิ์ไปเอง ปล่อยเขา อย่าไปยุ่งกับเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทตามใจเขาเขาอยากจะเลวปล่อยเขาเลวไปคนเดียว